เอา46,000ยังไม่รู้เลยมีอะไรบ้าง อ่ะไปดูกัน อันนี้แพงมาก นี่ดูสนิมข้างหลัง เหมือนสนิมพระท่ากระดานนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์นี้คือพิมพ์ขุนแผนบ้านกลาง
ใช่
เราเจอกันเนื้อดิน
อืม
อันนี้เนื้อตะกั่ว แล้วรู้ไหมเนื้อตะกั่วเนี่ยใครทำ ปิดตาพ่อป้องวัดหลุมดิน เมกะพัดแท้ๆดูง่ายไหมครับ ถูกใช้รอยจานจะลบเลือนไปบ้างก็ไม่เป็นไร ซึ่ง ปิดตาบ้านยางก่อนเนื้อเนี่ยปิดตาปู่นาคก่อนเนื้อเนี่ย นะครับ เบญจภาคีพระปิดตาเนื้อเมฆพัดแห่ง วงการพระเครื่องเมืองไทย จะรู้ราคากันไหมนี่เอาใครอยากจะได้ปิดตาห้าเสือเมฆพัดเมืองไทยหัวใจรัวๆมานะครับ นี่ เจอแต่ของเก๊ แคปหน้าจอของแท้ไว้ เจอแต่ของเก๊นะแคปหน้าจอของแท้ไว้ โอ้โหนี่แต่งได้งดงามด้วยนะครับ เจอแต่ของเก๊แคปหน้าจอของแท้ไว้เห็นไหมรอยแต่งก็เป็นแต่งสดเห็นไหม นะรอยแทงตะไบต้องเป็นรอยแทงสด อ้าว สวยมากค่ำคืนนี้ต้องบอกว่า สุขสุดๆจากหน้าพระ พระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดิน โอ้โหองค์นี้ สวยอะ พระแท้นี่คือดูมีชีวิตนะดูง่ายสบายตา แท้คือไม่ต้องพยายามให้แท้ครับ ดูตาเปล่าเด็ก คนที่ดูว่าไม่เป็นก็ดูรู้ว่านี่คือแท้ องค์เป็นแสน นะครับ ไอ้ไม่ถึงนะไอ้3-4 หมื่นน่ะมันไม่แท้ครับ
ใช่
เป็นพระปิดตาที่แม้กระทั่งมีบัตรอะไรก็ยังไม่แท้เลยนะถ้าแท้เป็นแบบนี้ดูง่ายแบบนี้ครับ แหมองค์นี้นี่ถ้าอยู่ในตลับนี่ ทรงคุณค่า นะครับ โอ้องค์นี้อยู่ในตลับไหมวะฮะสภาพนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้10ไลค์เลยครับครับพี่อำนาจเจริญไทย นะเป็นองค์ที่ สมส่วนมีชีวิต อย่าใจร้ายนะครับ อย่าให้ผมขาดทุนเนอร์ นี่ครับ ซื้อเก๊นะ ยังแพงกว่าแท้ที่ใส่ราคากันอยู่ตอนนี้เลย นะอันนี้คือเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อเมฆพัดของเมืองไทยนะครับย้ำ นะเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อเมฆพัดของเมืองไทยครับ คือ1 ใน 5น่ะสูงสุดจะ top five ของเมืองไทยปิดตาเนื้อเมฆพัด กี่ปัวองค์นี้ ให้เอาไปใช้กันเนี่ยเอา 7,500 ตกใจไหม
ตกใจ
7,500 บาท 7,500 บาทครับในเลี่ยมนี่ผมแบ่งไปน่าจะประมาณสัก2 ปีแล้วนะ ปิดตาหลุมดินแท้ๆหายาก เมกะพัดพ่อป้องแท้ๆเนี่ยหายาก อ่ะ 7,500 บาทองค์นี้ สุดยอดเจ้าของคนใหม่ตีตลาดเพชรงามๆ อ่ะไม่เป็นไรใช้ได้ครับนะแต่เนี้ยผมเชื่อนะเจ้าของเก่านะพยายามแปะแล้วแต่ว่าหาย
ใช่
ก็เห็นรอยต่อกาวตาช้างไว้เนี่ยอีกส่วนอีกชิ้นส่วนไม่รู้หายไปไหน
แต่งหน่อยแล้วก็เรียง
ได้เห็นเนื้อในนะครับ อ่ะนะ กล่องนี้ เอา 46,000 ยังไม่รู้เลยมีอะไรบ้าง อ่ะไปดูกัน โอ้ อุ้ย นะฮะ โคนสมอพิมพ์ห้อยพระบาทเนื้อชินอันนี้แพง อันนี้แพงมาก นี่ดูสนิมข้างหลัง เหมือนสนิมพระท่ากระดานนะครับ ยาท่านตู่ยาท่านตู่ ยาท่านตู่ ยาท่านตู่พิมพ์สังกระจาย
โอ้โห
นะฮะ คุณแผนเนื้อตะกั่ว เห็นไหมครับ พิมพ์นี้คือพิมพ์ขุนแผนบ้านกลาง
ใช่
เราเจอกันเนื้อดิน
อืม
อันนี้เนื้อตะกั่ว แล้วรู้ไหมเนื้อตะกั่วเนี่ยใครทำ นี่พ่อเนียมวัดน้อยนะ
โอ้ อืมใช่ ตอนนี้ โอ้เก่า
นี่ขุนแผนพ่อเนียมวัดน้อยนะครับ หัวใจรัวๆมาไอ้เรื่องซื้อขายไม่จะเป็นนี่ขุนแผนพ่อเนียมวัดน้อยห้อยพระบาท นะครับในเว็บเป็นแสน นะครับ อันนี้แพง นะครับขุนแผนพ่อเนียม นี่พระคงพ่อเนียม
ใช่
นี่ยาท่านตู่ นี่ก็พระพ่อเนียมนะ ชุดเนี้ยพระพ่อเนียมหมดเลยครับ อย่างนี้ต้อง แบ่งเป็นองค์ เก่าไหม เนื้อนี่เนื้อปู่สุกปากคลองมะขามเท่านะ
อืม
ลงพุทธสั่งมิ โอ้ แจ๋ว ตะกั่ว100 ปีขึ้นใช่ อันนี้เป็นเหรียญร5ลงจานอักขระคือ จานให้เป็นขวัญถุง สุพรรณกับเมืองกาญติดกันครับ
ใช่
พ่อเนียมก็เลยสร้างพระในตะกั่วได้ ใครจานนะจานมอนด้วย โหแล้วจานเต็มเหรียญเลยครับ
อือฮึ มอนจริงด้วยพี่
เฉพาะพ่อเนียมอ่ะ2 องค์ก็ต้องมี40,000แล้ว ยาท่านตู่นี่องค์ละ 4-5 พันแล้วนี่ กี่องค์อ่ะ5 องค์ แล้วพิมพ์สังกระจายหายากด้วย แต่เนี้ยนะถ้าถามผมว่าที่ไหนนะเนี่ยปู่สุข เนื้อนี้คือเนื้อเดียวกับพระ ปิดตาปู่สุขแพงๆเลยครับโอ้บ้านนี้เขาเก็บพระดีแล้วพ่อเนียม3 องค์เลยนะไม่ใช่ไม่ใช่สองห้อยพระบาทเนี่ยผมอยากจะบอก โคนสมอพิมพ์ห้อยพระบาทเนี่ยแพง สำเร็จลุนพระสังกระจาย นี่ พอเปิดหน้าพระมาแล้วนี่โอ้โห อ่าฮะ หาตัวจริงยากมากนะเนี่ย ดินเนี่ย มีเป็นปี๊บนะ
ใช่
แบบนี้คือ เนื้อเดียวกับท่ากระดานศรีสวัสดิ์ ก็ยุคเดียวกันเนี่ย ยุคนู้นนะครับยุคเดียวกัน
กลัวร้อยกว่าปี
โหเจ้าของพระเก็บพระชุดนี้
ชมพ่อเนียมหน่อยครับ ได้พ่อเนียมวัดน้อยท่านเสกน้ำมนต์ที่ท่าน้ำผมเคยไปอาบหายจากอาการปวดหลัง สี่เหลี่ยมผมว่าปู่สุข
ดูง่ายไหมครับ เนี่ยดูง่ายไหมพระตะกั่วแท้ๆเนี่ย พอแล้วป่ะเพราะเนี่ยเป็นศิษย์สมเด็จโต
ใช่
แล้วสมเด็จหลายชั้นเนี่ย เหมาะให้สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าคนนายคนด้วย ดูองค์นี้ครับ นี่ลงพุทธสังมิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นคาถาที่สมเด็จโตใช้ตอนออกธุดงค์ โหเหรียญ นะ แบบนี้ต้องมีเหรียญ 4-5,000 ครับ ชุดนี้ยังไงก็คุ้มครับผมยังไม่ได้เปิดดูเลยผมจะบอกให้ ก็เวลามาถึงที่เนี่ยใครเขาเอาพระอะไรมาให้ผมเขาก็จะเขียนปังไว้ ถ้าผมเปิดมาเป็นพระไม่แท้ผมไม่ให้แฟนเพจ แต่พอเปิดมาแบบนี้ นี่ครับพ่อเนียม พิมพ์ขุนแผน แต่ผมเชื่อเป็นคนอื่นไม่ขายพ่อเนียมหรอกเป็นอะไรวะเป็นแม่พิมพ์ขุนแผนที่ไปทำบล็อกเนื้อดิน แบบนี้แพงเลยเหมือนสุพรรณยอดโถที่มีแค่7 องค์ สุพรรณยอดโถคืออะไรวะคือเนื้อตะกั่วที่เป็นต้นแบบในการกดในดินแล้วไปเผาทำแม่พิมพ์ สุพรรณยอดโถเลยแพงไงเห็นไหมมีแค่7 องค์ อ่ะ แล้วดันเขียนพระกิ่งด้วย
น่าจะผิดกล่อง
แล้วดันเขียนพระกิ่งด้วย นะครับชินเงินกุวัดพระศรี พระเก่านี่ดูง่ายไหมผมถามจริง อย่าลืมขึ้นเบอร์จองคิวอ่ะเดี๋ยวขึ้นให้หน้าเพจครับสุขมากนะครับ